กอล์ฟ พิชญะลงรูปคู่แฟนสาวชาวรัสเซีย พร้อมแคปชั่นข่าวดี แต่พอเลื่อนไปถึงกับเงิบ ดาราฟอลโล่วันนี้ขอพาไปดูเรื่องราวที่ทำเอาชาวเน็ตตกอกตกใจกันทั้งไอจีเมื่อนักแสดงหนุ่มกอล์ฟ พิชญะนิธิไพศาลกุล และแฟนสาวชาวรัสเซีย อย่างแอนนี่ อัปโหลดภาพนี้ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นบอกข่าวดี ซึ่งเมื่อได้อ่านคำนี้แฟนๆ ก็ลุ้นกันมากว่าหมายความว่าอะไร จะมีประกาศงานวิวาห์หรือเปล่า เพราะทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมานานแล้ว แต่พอเลื่อนลงไปก็ต้องพบว่าโดนหลอกกันทั้งโซเชียล เพราะจริงๆ แล้วคือ ข่าวดีผมลงรูปคู่แล้วครับ 555 กำลังจะยินดีหรอ พักๆ ชอบรูปนี้ งานนี้นอกจากแฟนๆ แล้ว เพื่อนพี่น้องในวงการก็ตกหลุมพรางหนุ่มกอล์ฟ พิชญะเช่นกัน จนต้องแห่เข้ากันไปคอมเมนต์ อาทิ โถ เกือบละ 555 กำลังจะพิมพ์ ผมก็คาดหวังไปสิ ร้ายกาจ